ถ้ามันไม่ดีอ่ะก็ไม่ค่อยอยากบอกต่อหรอก ที่สำคัญคือทิ้งรอยสิวไว้น้อยมาก ตื่นเช้ามาปุ๊บผิวหน้าชุ่มชื่น เหมือนเมื่อคืนไม่ได้ผ่านแบบสมรภูมิอะไรมาเลยครับโอ้โหให้มันเป็นอันดับหนึ่งเลยดีกว่าครับผมคือตัวนี้เลย สวัสดีครับ มาเจอกับไมค์ในเอามั้ยลองไมค์นะครับผมนี่ก็เป็นปี 2024 แล้วนะครับเรียกได้ว่าก็เพิ่งหมดปี 2023 นะครับไปมาๆเลยเนาะก็ไม่พ้นครับที่ไมค์จะมาทำคลิปนะครับผมเป็นประจำทุกปีก็คือ Favorite Skincare นะครับแต่ปีนี้ครับมีความพิเศษมากยิ่งขึ้น เพราะว่าไมค์นะครับผมมีการลุกขึ้นมาแต่งหน้ามากยิ่งขึ้นครับปีนี้พิเศษอย่างละกันครับเพราะว่านอกจากจะมี favorite skincare แล้วยังมี Favorite Makeup อีกตัวหนึงครับที่ไมค์เนี่ยจะมาแชร์ต่อกันนะครับใครไม่อยากพลาดนะครับผมว่า Favorite Makeup ของไมค์เนี่ยครับมีอะไรบ้างเนี่ยอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งนะครับผมแล้วเราจะมาดูดีไปพร้อมๆกันนะย้ำกันอีกรอบนึงครับว่ามันเนี่ยครับผิวหน้ายังไงนะครับคือผิวหน้ามันนะครับบริเวณ T-zone ตรงนี้ครับจะมีความมันบริเวณ U zone ครับผมจะไปทางแห้งถึงแห้งมากเหมือนกันนะครับปีนี้เพราะงั้นครับปีนี้เนี่ยหมายถึงมีการเลือกใช้ตัว skincare ครับผมเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกคือตัวบำรุง กลุ่ม 2 คือตัวป้องกันนะครับ ตัวบำรุงเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นตัวเจลล้างหน้าครีมบำรุงหรือว่าครีมทาตัวนะครับผมมันก็จะเน้นในส่วนของตัวที่ช่วยในเรื่องของผิวชุ่มชื่นเป็นหลักครับผม ส่วนอีกหมวดหนึ่งคือหมวดปกป้องครับ คือหมวดที่เป็นในส่วนของตัวครีมกันแดด เรียกได้ว่าประเทศไทยเราอะเนาะไม่ว่าจะออกไปข้างนอกหรืออยู่ในบ้านก็ตามนะครับครีมกันแดดครับผมเป็นตัวที่เราเนี่ยครับควรต้องทาทุกครั้งก่อนออกจากบ้านหรือว่าอยู่ในบ้านนะ เพราะงั้นครับในคลิปนี้เนี่ยมันก็จะเน้นในเรื่องของตัว skincare บำรุงผิวชุ่มชื่น เสริมเกราะปกป้องผิวเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ ซึ่งครีมบำรุงวันนี้นะครับมันก็จะแบ่งเป็น 5 หมวดหมู่ หมวดหมู่ที่ 1 คือตัวเจลล้างหน้า 2 ครีมบำรุง 3 ครีมกันแดด 4 ครีมทาตัวและ 5 คืออะไรอ่ะ อ๋อ ตัวรักษาสิวครับ มาเริ่มกันที่หมวดแรกเลยครับ คือหมวดของเจลล้างหน้าครับ ตัวแรกที่แม่ชอบเลยครับ คือตัวนี้เลย Clinique Liquid Facial Soft Extra Mild ครับผมเนาะตัวนี้ครับเป็นสูตร Very Dry to Dry หมายความว่าอะไร เป็นสูตรสำหรับคนแบบผิวหน้าแห้งมากๆถึงผิวหน้าแห้งนะครับผม ตัวนี้เนี่ยที่แม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเราเนี่ยล้างบนใบหน้าไปใช่ไหมครับ หลังจากล้างออกเนี่ยครับผมก็จะทำให้ผิวหน้าครับดูนุ่มชุ่มชื่นอิ่มน้ำนะครับผมไม่ดังเอี๊ยะหลังล้างหน้านะ ถ้าใครมีงบละกันตัวนี้สำหรับผิวแห้งครับผมเหมาะสมเพราะว่าขวดหนึ่งครับประมาณ 1,350 บาทนะครับตัวนี้แต่อีกตัวหนึ่งจริงๆอ่ะไม้ชอบเหมือนกันครับแต่ว่าไม้เผลอทิ้งไปแล้ว CeraVe ตัวขวดสีเขียวนะครับจริงๆอ่ะ feeling มันจะคล้ายๆตัว The Clinic เหมือนกันครับแต่ว่าราคามันจะถูกกว่าแบบหลักร้อยเองอ่ะเอาเป็นว่าปีที่ผ่านมานะครับผมชอบ2ตัวแหละเราผิวหน้าแห้งใช้สูตรผิวแห้งแล้วผิวหน้ามันใช้สูตรผิวมันนะครับตบทำไมเจ็บ ก็นี่ครับคือหมวดหมู่ของตัวเจลล้างหน้าครับหมวดหมู่ต่อมาครับจะเป็นหมวดหมู่ในส่วนของตัวครีมบำรุงนะครับซึ่งไม้นะครับจะเน้นในเรื่องของผิวชุ่มชื้นนะครับผมมีอะไรกันบ้างไปดูกันตัวแรกครับผมเป็นตัว Eucerin Hyaluron Filler นะครับตัวนี้ครับเป็นตัวครีมบำรุงที่ช่วยในเรื่องผิวชุ่มชื้นนะครับผมได้ดีมากๆเลยนะด้วยความที่ส่วนผสมของไฮยาลูรอนนะครับเป็นส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของผิวชุ่มชื้นเติมน้ำนะครับให้ผิวอยู่แล้วเนาะซึ่งตัว Eucerin ตัวนี้นะครับเขาเอามาเป็นแบบว่า Moisture Booster เป็นตัวที่แบบ boost ผิวหน้านะครับให้ผิวหน้าแห้ง ตัวนี้คือใช้ได้ครับตัวต่อมาครับเป็นตัวครีมบำรุงของแบรนด์เกาหลีครับผมคือตัวแบรนด์นามูซินตัวนี้ครับตัวนี้เนี่ยคือไม้ชอบมากๆครับผมเป็นตัวที่ใช้แล้วนะคะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงเป็นการปลอบประโลมผิวให้ชุ่มชื่นนะครับเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติที่ใช้แล้วครับผมหน้าไม่แพ้นะครับตัวนี้ครับเป็นเนื้อเจลทาได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเลยนะแต่ว่าตอนคืนครับผมเรียกได้ว่าใครนอนแอร์เย็นแบบไหมอ่ะโบกไปเลยครับตัวนี้ชุ่มชื่นฉ่ำอย่างแน่นอนนะครับผมเนาะตัวต่อมาครับเป็นตัวที่ counter brand ราคาสูง 3,500 หรือ 4,000 นี่แหละครับไม่มั่นใจส่วนตัวนี้ครับเป็นตัว Estee Lauder ครับผมตัวนี้บอกเลยว่าห้งมากโคตรจะชุ่มชื่น boost ผิวหน้าได้ดีมากๆเลยครับตัวนี้เนาะจะเล่าให้ฟังเนี่ยแบบเห็นภาพเลยมาเที่ยวกลางคืนมาเที่ยวเต้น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 งานวันเกิดครับผมเที่ยวกันตีสี่ตีห้าโบกตัวนี้ครับก่อนนอนตื่นหน้ามาปุ๊บตื่นหน้าเลยล่ะตื่นเช้ามาปุ๊บผิวหน้าชุ่มชื่นเหมือนเมื่อคืนไม่ได้ผ่านแบบสมรภูมิอะไรมาเลยครับเพราะตัวนี้เนี่ยเป็น Advanced Night Repair เป็นตัวที่บำรุงตลอดทั้งคืนนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยทาได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นครับผมซึ่งตอนนี้เหลือแค่นี้ครับจะเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้จะใช้ก็กลัวหมดอ่ะนึกออกใช่ปะก็ถ้าเกิดใครมีงบครับแล้วผิวหน้าแห้งมากๆครับผมแนะนำตัวนี้เลย Estee Lauder นะครับจริงๆก่อนใช้ตัวครีมบำรุงต่างๆนานานะครับหลังจากเรามีการแบบล้างหน้าไปแล้วใช่ไหมครับมีตัวหนึ่งที่ไม่ชอบใช้ครับผมคือตัวนี้เลยตัวสเปรย์น้ำแร่นะครับผมของ Physiogel ครับตัวนี้นะครับมันจะฉีดเป็นขั้นตอนที่หลังล้างหน้าเสร็จปุ๊บซับหน้าแห้งแล้วก็ฉีดสเปรย์น้ำแร่นิดนึงนะครับผมให้ผิวหน้านะครับมีความชุ่มชื่นที่ไม่เลือกใช้แบรนด์นี้ครับผมเพราะว่าตัวแบรนด์นี้เนี่ยใช้แล้วหน้าไม่แพ้ตัวฟุ้งๆของสเปรย์นะครับละอองดีก็คือชอบตัวนี้มากๆนะจริงๆราคาไม่แพงครับไม้ซื้อมา1แถม1 1แถม1มันตกคนละประมาณ100-200 กว่าบาทนะครับผมเนาะเป็น trick อย่างหนึ่งแล้วกันครับว่าก่อนที่เราเนี่ยทาครีมบำรุงใช่ไหมครับเราควรมีการฉีดสเปรย์น้ำแร่ไปก่อนนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัว กันแดดดีกว่า เนาะ ซึ่งตัวกันแดดที่ไม้เอ้ยแป๊บนึงยังไม่จบอีกแล้วไหมข้ามกระโดดอีกแล้ว ซึ่งไม้ครับจะมาแนะนำตัวมาร์กหน้าตัวหนึ่งแล้วกันครับ เป็นตัวมาร์กหน้าที่อยู่ในกลุ่มของตัวครีมบำรุงแล้วกันเนาะมาร์กหน้านะครับมาจะมาร์กหน้าประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณ 1-2 ครั้งนะครับต่ออาทิตย์นะ ซึ่งไม้นะครับก็คือใช้แบรนด์นี้เลยรีจูรันจริงๆรีจูรันนะครับมันโดดเด่นในเรื่องของผิวชุ่มชื่นอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ครับมีตัวมาร์กหน้าเนาะตัวนี้อย่างแรกที่ชอบคือ 1 ชุ่มชื่นจริง 2 ตัวแผ่นมาร์กหน้าครับผมเป็นตัวที่บางเบาเกาะกับผิวหน้าได้ดีมากเลยครับ 3 หลังจากเอาแผ่นมาร์กออกครับแล้วก็ตบๆนิดนึงครับตัวเจลของมาร์กหน้านะครับผมซึมเข้าผิวได้ดีมาก และไม่เหนียวเนินหนักเลย happy มากเลยนะ มาเข้าตัวครีมกันแดดสักทีดีกว่านะครับผมเริ่มที่ตัวแรกนะครับจริงๆไปเกาหลีมาก็จะได้เจอตัวครีมบำรุงอะไรเยอะมากๆเลยครับผมตัวนี้ที่ไม่ชอบครับคือนี่แบรนด์โลแรบตัวโลแรบนะครับเป็นตัว ครีมกันแดดที่ไมค์ชอบมากๆ ตอนแรกอะด้วยความมันเป็นเนื้อสีขาวใช่ปะคิดว่าทาไปแล้วหน้ามันวอกเว้ย หลังเกลี่ยปุ๊บหน้าไม่วอกเนาะเป็นครีมกันแดดที่ทาแล้วมันบางเบาอะจริงๆในไทยก็มีขายนะครับผมออนไลน์ต่างๆนะทั่วไป Shopee Lazada แต่ต้องระวังของปลอมนะสิ่งสำคัญของตัวกันแดดคือต้องทาแล้วไม่เป็นคราบหน้าไม่วอกหน้าไม่ลอยนะครับเนาะตัวต่อมาครับเป็นตัวของ Eucerin Ultra Protection ครับผมนะตัวนี้เนี่ยเป็นครีมกันแดดเนื้อเซรั่มคือตัวเนื้อเขาครับจะเป็นตัวเนื้อสีขาวเมื่อทาลงไปใช่ไหมครับผมมันเหมือนเป็นการปรับโทนผิวหน้าเราเนี่ยครับผมสว่างมายิ่งขึ้นนะเป็นตัวที่สามารถใช้เป็น base ก่อนแต่งหน้าได้แต่ว่าตัวนี้ครับราคาแอบสูงนิดนึงครับประมาณพันต้นต้น1,100 1,200ประมาณนี้แหละมั้งนะผิวก็จางใสขึ้นปรับ tone up ผิวนะครับผมตัวนี้คือเหมาะมากๆเลยนะตัวต่อมาครับเป็นตัวครีมกันแดดที่เรียกได้ว่าโอ้โหให้มันเป็นอันดับหนึ่งเลยดีกว่าครับผมคือตัวนี้เลย Super Goop สูตร Glow Skin นะครับผมนะตัวนี้ครับเป็นครีมกันแดดที่วันไหนหน้าแห้งจัดหน้าเป็นลอกหน้าเป็นขุยอะทาตัวนี้คือจบเนาะเป็นเนื้อครีมสีเนื้อเปรียบเสมือนตัวรองพื้นแต่ว่าตัวนี้ครับจะมีความบางเบาเมื่อเกลี่ยไปนะครับก็คือซึมเข้าผิวได้ดีมากๆนะครับผมเรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถเป็นตัว base แต่งหน้าได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยชอบตรงนึงคือหลังทาไปปุ๊บคือหน้า glow หน้าฉ่ำวาวอันนี้คือฉ่ำอันดับ1ฉ่ำอันดับ2และฉ่ำอันดับ3นะครับหมวดหมู่ต่อมาครับจะเป็นหมวดหมู่ในส่วนของเรือนร่างมังแลนนะครับผมเอ้ยอย่าเพิ่งดิหมวดหมู่ของตัวรักษาสิวก่อนดีกว่าอยู่ที่บริเวณใบหน้าก่อนนะตัวรักษาสิวเนี่ยครับต้องบอกครับว่าเวลาเราเป็นสิวเนี่ยป้องกันเนี่ยครับนอกจากจะมีการป้องกันกันแดดใช่ไหมครับผมป้องกันอย่างแรกคือเมื่อสิวขึ้นอย่ากดสิวจะเกิดเป็นรอยแผลสิวรอยแผลสิวปุ๊บ
มันจะฝังลึกรอยดำฝังลึกรอยแดงฝังลึกที่เรียกได้ว่ายาวนานมากๆนะครับผม
เลี่ยงการกดสิวก็ควรจะเลี่ยงห้ามกดสิวเด็ดขาดนะซึ่งตัวแรกครับผมที่แม่ชาเราชอบเนี่ยก็คือเป็นตัวจากแบรนด์เกาหลีแล้วครับ Pro Cica Pink Powder ครับเป็นเปรียบเสมือนแป้งรักษาสิวอะซึ่งตัวนี้ครับมาชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเมื่อเราทาเนี่ยครับเราต้องทาแค่ตอนคืนเท่านั้นนะครับเมื่อเราทาไปปุ๊บตื่นเช้ามาครับสิวอาการเจ็บๆครับผมมีอาการดีขึ้นสิวที่แบบว่าเป็นแผลครับแห้งลงหรือว่าสิวที่แบบเป็นหัวหนองใช่ไหมครับก็เริ่มมีอาการดีขึ้นแล้วก็ลดลงตามไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยอยากทาตัวแต้มสิวทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นครับผมเวลาออกไปข้างนอกใช่ไหมครับคือตัวนี้เลย Nivea Acne Repair นะครับผมตัวนี้เนี่ยคือชอบมากตรงที่ว่าวันไหนวันเร่งด่วนอ่ะแล้วสิวแบบเม็ดแป้งเม็ดหัวหนองใช่ไหมครับถ้าตัวนี้ครับไม่เกิน3วันอ่ะสิวยุบแล้วก็มีการดีขึ้นที่สำคัญคือทิ้งรอยสิวไว้น้อยมากตัวนี้คือ happy มากนะครับตัวต่อมาครับจะเป็นตัวที่อยู่ในกรณีที่ว่าเผลอไปกดสิวแล้วกลายเป็นแผลสิวแผลสิวฝังลึกแผลสดต่างๆนะครับแต่ว่านะครับไม่อยากให้ผิวนะครับผมกลายเป็นหลุมสิวหรือว่ากลายเป็นแผลเป็นนะครับผมตัวนี้คือเหมาะมากเลยครับเจลแต้มสิวของ Yuderma ครับตัวนี้เนี่ย Amazing มากก็คือไม้อ่ะเคยเหมือนแบบไปแกะแล้วมันกลายเป็นหลุมสิวนี่แหละ ตัวนี้ครับแต้มนะเช้าเย็นเช้าเย็น3วันแรกนะครับผมตัวเขาเรียกว่าอะไรนะตัวที่มันเป็นหลุมลงไปอ่ะมันจะตื้นขึ้นนะครับผมตัวนี้นะแต่ให้ใช้ทันทีหลังจากสิวหลุดเรียกได้ว่าหลุมสิวครับเป็นสิ่งที่รักษาได้ยากมากเลเซอร์บางทีก็รักษาไม่ได้ 100% แล้วนะครับเนาะเพราะงั้นครับถ้าเราไม่อยากเป็นสิว 1 อยากกดสิวใช้ยาแต้มสิวหรือถ้าเกิดเผลอกดสิวปุ๊บใช้ตัวยูเดอร์มาในการปกป้องการเกิดหลุมสิวในระยะยาวนะครับและตัวสุดท้ายท้ายสุดนะครับเป็นตัวบำรุงที่ช่วยในเรื่องของเรือนร่างต่างๆกันานาละกันครับผมมันมี2ตัวคือตัวนี้เลยครีมทาตัวของ CeraVe กับครีมทาตัวของ Cathy Doll ครับซึ่งตัวนี้ครับแตกต่างกันยังไงตัวแรกบำรุงตัวนี้ครับเป็นตัวมอยเจอไรเซอร์ครีมบำรุงที่ทาผิวนะครับผมทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคือทุกครั้งที่ผิวเราอ่ะนอกจากผิวหน้าอย่าให้มันแห้งใช่ปะผิวตัวก็อย่าปล่อยให้แห้งครับผมเพราะว่าเมื่อมีคนมาจับแขนเราผิวเราก็จะแบบว่ามีความนุ่มๆนิ่มๆนะครับผมแล้วยิ่งผู้ชายอ่ะถ้าเกิดแบบเดินมาแบบเฮ้ยหน้าตาหล่อเหลาและจับปุ๊บผิวนุ่มอีก เพิ่มเสน่ห์ขึ้นอีกเยอะมากนะครับผมผมไม่เชื่อว่าผู้หญิงหลายคนครับชอบผู้ชายแบบผิวนุ่มดูแลตัวเองแล้วก็มือนุ่มนะครับเนาะตัวต่อมาครับเป็นตัวครีมกันแดดที่ชุ่มชื่นเหมือนกันก็คือตัวเนี้ยแต่ตัวนี้คือเป็น tone up เป็นครีมกันแดดเป็นเนื้อสีขาวก็จริงแบบนี้นะแต่เมื่อเราเกลี่ยไปใช่ปะมันจะแตกตัวกลายเป็นเนื้อน้ำ1ช่วยเรื่องผิวชุ่มชื่น2ทำให้ตัวครีมครับผมไม่กลายเป็นคราบแล้วเมื่อซึมเข้าไปปุ๊บผิวหน้าครับผมมันจะดูกระจ่างใสดู bright ขึ้นมานิดนึงนะจะไม่ได้แบบว่าขาวโพลนเหมือนตัวครีมที่แบบมีการพอกผิวนะครับผมเนาะซึ่งตัวนี้ครับมันจะทาตอนออกไปข้างนอกทุกครั้งครับผมแล้วเพื่อนก็จะชอบทักว่าพี่ไม้ทำอะไรมาผิวดูใสขึ้นจังเลยใช้ครีมกันแดดจ้า เอ้าถ้าเกิดเพื่อนมาดูนี่คือเพื่อนรู้หมดแล้วนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหมวดหมู่ในแต่ละหมวดหมู่นะครับเดี๋ยวไม้ให้ดูรวมๆไปเทียบอีกรอบนึงแล้วกันนะครับซึ่งแต่ละตัวครับเป็นตัวที่ถ้ามันไม่ดีอ่ะก็ไม่ค่อยอยากบอกต่อหรอกเพราะว่าใครเสียไม่เสียไงถูกปะเสียใจเฮ้ยซึ่งตัว skincare ในกลุ่มนี้นะครับเป็นตัวที่ไม้นะครับใช้เราชอบเรียกได้ว่าแต่ละอย่างนะครับก็คือขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนครับผมผิวแบบไหนก็ลองเลือกใช้ดูนะครับว่าตัวไหนเนี่ยเหมาะกับผิวหน้าเราตัวไหนเนี่ยเหมาะกับปัญหาที่เราอยากจะแก้ไขนะครับผมก็ลองเลือกดูกันนะครับ แต่ในคลิปต่อไปครับใครไม่อยากพลาดเนี่ยว่าไม้เนี่ยจะมาแชร์ favorite makeup อะไรนะครับผมหรือว่าตัว skincare ต่างๆนะครับหรืออะไรใน9หมวดกินดื่มดูเล่นเที่ยวทาล้างสวมนอนนะครับก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งนะครับผมแล้วเราจะมาดูดีไปพร้อมๆกันนะครับนะก็ในปีนี้นะครับก็ขออวยพรนะครับให้ทุกคนนะครับมีความสุขในอะไรที่มันไม่ดีนะครับก็ทิ้งไว้ปีเก่าเริ่มต้นปีใหม่ปีใหม่ที่แปลว่าอะไรใหม่ๆนะครับผมให้มันดีขึ้นนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับแม่ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายเฮ้ยมาเจอกันใหม่ในเอามั้ยลองไมค์ Happy New Year นะครับ กันแดดบำรุงชุ่มชื่นรักษาสิวลดสิวจัดไปเยี่ยมเลยเย้